อันยองยองเพื่อนๆกลับมาพบกับแอดก้องอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ OMG 2 Super 3ก๊กเหมือนเดิม อดใจไม่ไหวนะครับ V6 แล้วนะฮะ <laughs> เติมเข้าไป นะฮะ เล่นมาสนุกนะครับ ก็ว่าจะดูทรงจะยาวแล้วครับ ติดมากๆครับตอนนี้นี่เรียกได้ว่าแก๊งผมพี่ออฟนี่มาเล่นเกมนี้กันหมดอะ หลายคนนี่หมดกันไปเยอะแล้ว ซึ่ง <laughs> ต้องบอกก่อนว่า ตัวเกมนี้เนี่ยสนุกจริงแล้วก็ เติมเนี่ยไม่ต้องเยอะมาก มันก็สนุกกับเกมได้ และตัวเกมเองในระบบก็มีแจกค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าถามว่าจะเติมเนี่ยเติมตอนแรกเติมอะไรคุ้มสุดนะครับ ผมแนะนำให้เติมไม่ถึง V3 มันประมาณ 500 บาทนะครับ ถามว่าเติมอะไร ผมก็จะบอกว่าไปนี่ครับ เติมไปนี่ครับ ถุงหยวนเป่า มันจะมีถุงเล็กกับถุงใหญ่เป็นรายเดือน ก็จะได้ไอตัวตำลึงเนี่ยนะครับ ไอทองเนี่ยนะ ไอตำลึงทองเนี่ยวันละ100กับ200ก็วันละ300ใช่ไหม ก็ถือว่าโอเคนะ เก็บไปแล้วก็ไว้ใช้ในแต่ละวันได้นะครับ อันนี้คุ้มเพราะว่ามัน100กับ100กว่าบาทเองอะรวมๆกันมัน200-300แต่ว่ามันจะขาดอีกครับ มันจะยังไม่ได้ VIP 3 มันต้องเติมให้ครบ500ท่านผู้ชมก็อาจจะเติมอะไรก็ได้ครับ เข้าไปอีกประมาณ200-300 บาท หรือ ที่หลายๆคนก็ทำกันก็คือเติม500 บาทเลย มันก็จะปลดล็อกนะครับในส่วนของทุนเติบโตเว้ย ซึ่งมันจะปลดล็อกตอน VIP 3 นะครับ ซื้อได้เลยแล้วก็ได้ปุ๊บมันจะได้ ไอตัวตำลึงเนี่ยเยอะ มากๆ ถึงเลเวลเท่าไหร่อะสูงสุดอะประมาณ60อะเลเวล60อะมันได้รวมๆกันทั้งหมดอะ10,000หยวนเป่าเลยนะ เยอะมากๆนะครับ ก็อันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มอะคือเราเติมมาเราก็ได้เพชรอยู่แล้ว เราเติมมาถึง VIP 3 เราก็ได้สิทธิประโยชน์ในส่วนนี้ด้วย ก็แนะนำว่าเติมประมาณเนี้ย กำลังย่อมเยาแล้วก็คุ้มค่าสำหรับใครที่แบบเล่นแล้วชอบนะ อยากสนับสนุนเกมแล้วก็อยากจะได้แบบไอตัว ตำลึงเนี่ยมากขึ้น ก็แนะนำเป็นในส่วนของแพ็คนี้นะครับ ประมาณนี้ พูดกันไปเยอะแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรนะฮะ ราชาเกลืออยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ เห็นเกมกาชา มันเหมือนคนเสพติดนะครับ มันอดใจไม่ไหวนะ <laughs> เติมมาแล้วนะฮะ ก็จัดไปสิครับ จะรออะไรอยู่ล่ะ คือตอนนี้เนี่ยถามว่าผมอยากได้อะไรอ่ะ คือผมอยากได้แก๊งนี้แหละ เนี่ย โจโฉแฮหัวตุน เตียวครับ นะฮะ แก๊งนี้เลย 3-4 ตัวเนี่ยแหละครับ เพราะว่าอีกิมงักจิ้นซุนฮิวซิหลงอะไรเนี่ยมีมาละ มีหมดละ อันนี้ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เอ็นสีก็มีละ เกือบจะครบละ ต้องได้ไอ้แก๊งนี้ครบครับ คาวทูเตียวครับ แฮหัวตุนโจโฉ ถ้าได้ครบมานี่บอกเลยว่าเจ๋ง แต่เกมนี้เนี่ยต้องพูดอย่างหนึ่งแต่ละก๊กเนี่ยมันมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน อย่างของเท่าที่ดู skill เนี่ยของแก๊งโจโฉเนี่ยมันจะ skill หมู่ดี อย่างโจ๊กก๊กเนี่ยจะ skill เดี่ยวแรง skill เดี่ยวดี อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยผมมองว่าแต่ละก๊กเนี่ยมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วในอนาคตเนี่ยมันก็มีตัวระดับที่สูงกว่านี้อีกระดับ 16 ที่เป็นระดับสีแดงอะไรเงี้ย อันนั้นก็ต้องรอนะครับ พวกลิโป้ พวกจูล่งยังไม่มา เราก็มีเท่านี้ก่อนละกัน อ่ะ ว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่าวันนี้ก้องไก่ของเรา จะได้ตัวอะไรมาบ้างนะ มาครับ ลดซื้อ10ครั้ง
บอกเจ้าตามตรง
อะไรนะลด 70% ฮะมันกิจกรรมเหรอเดี๋ยวนะ เฮ้ยลด 70% เฮ้ยหน้าหนี โอ้อ๋อเพราะว่า VIP เราแน่ๆเลยว่ะ เฮ้ยจัดไปสิครับจะรออะไรอยู่ล่ะโอ้โหถูกเลย ฮึบปึ๊บ
อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น
เอ้ยมาว่ะส้มมา
บนหัวต้องสวมหมวกเขียว
อุ้ยเหยียน เอาแต่จกกกว่ะ งอ โอ้โหซาวมาทันที ดูจะดังไปหน่อยเดี๋ยวซาวดังไป เอาละครับส้มหนึ่งตัว
ท่านพี่
ฮึบ
ท่านบอกข้ามาตามตรงข้ากับน้องสาวใครสวยกว่ากัน
อุ๊ยไต้เกี้ยวมาแล้วอ่ะ ท่านพี นะฮะโอ้โหมาฮะมามากๆ ไต้เกี้ยวมานะฮะ คนสวยมาแต่สามียังไม่มานะฮะสามีนางยังไม่มาน่าจะต้องรอแพทหน้า โอเคเฮ้ยก็โอเคอยู่นะ โอเคนะครับ อันนั้นแพ็คแรกได้ลดราคาใช่ไหมต่อไปครับมา นี่ต้องท่านโจโฉ โจโฉมาดิโจโฉมาดิครับโจโฉเล่าปียังมาแล้วเลยเฮ้ยโอ้โหตัวแรกฮองตงมาเลย
ยืนอยู่ตรงนั้นอย่าขยับข้าจะยิงแล้ว
มันไม่ได้การันตีป่ะวันนี้โอ้โหออกแต่จกกกว่ะ
ท่านพี่ท่านบอกข้ามาตามตรงข้ากับน้องสาวใครสวยกว่ากัน
อ้าวโอ้โหใต้เกี้ยวมารัวๆ โอเคเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ปลด skill นะฮะเก็บไว้ปลด skill แพ็คที่2ผ่านไปโอ้โห เขาบอกอีก9ครั้งได้การันตีขุนพลส้มแสดงว่าแพ็คต่อไปเราจะได้การันตีใช่ไหมตัวส้ม1ตัว เตียวเซียนเฮ้ยเตียวเซียนก็สวยนะอยากได้เหมือนกัน มาครับแพ็คที่3ไปครับ ป้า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 นี่ไงการันตีเรามาแล้วสีหลง
ฟังให้ดีข้าจะพูดอีกครั้งเดียวตีข้าได้แต่ทำท่านโจโฉไม่ได้
แต่เราได้ไปแล้วนี่หว่า เอาไว้ up เอาไว้ up ขั้นก็ได้นะโอเคอันนี้โอเคครับเราเอาไว้ up ขั้น เตียวครับกับเตียวครับไอ้พวก
ข้าถักรองเท้าฟาง
อีเล่าปีออกมานี่ผมก็โอเคนะแต่แบบอยากได้ท่านโจโฉมากอะ ไปครับ ป้าบ
รีบบอกเข้ามา
เฮ้ยต่างโต๊ะเหรอ
สอนรามอยู่ที่ไหน
ซังโช ตั้งโต๊ะ
หยุดยาไม่ได้ หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้หัวโตมาอ๋อมีหัวโตอันนี้เป็นซับนะฮะ และ
วิชาสืบทอดมาจากตระกูลข้าก็คือวิชาชำรามราชสีห์
เฮ้ย มาว่าระดับ 12ครับ
ย่า
เตียวหุยเว้ย มาแล้วอ่ะเฮ้ยอย่างนี้โอ้โหไอ้แกงจกกกผมนี่แม่งแขกใช้ได้เนี่ยคือขาดแค่กวนอูอ่ะพรุ่งนี้มันกวนอูมาใช่ไหม เออว่ะ กิจกรรม7วันพรุ่งนี้กวนอูมาโอ้ my goodness โอ้ยแสดงว่าผมใกล้มากๆแล้วเนี่ย โอเคครับทุกผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปิดอีก1แพ็คแล้วกัน นะฮะ1แพ็คแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะได้สุ่มอันนี้สุ่มหรือเลือกวะ อ๋อนี่เลือกเฮ้ยอย่างนี้ผมต้องเลือกติวครับมานะเนี่ย หรือจกก๊กผมจะเลือกดีแต่จริงๆจกก๊กนี่ครบหมดแล้วนะหรือขาด CC ตัวเดียว ที่แบบต้องใช้อะมาเจกมีแล้ว จกหยงก็มี จกหยงก็ได้แล้ว คือจกผมเนี่ยได้เยอะมากเลยนะ ส่วนแก๊งนี้เนี่ยก็คือเหลือซุนเกียนที่ยังไม่ได้ ไม่งั้นอาจจะต้องไปเอาซุนเกียนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกแล้วกันอันนี้ อ่ะจัดไปอีกสัก10 ทีขอ โจโฉ please โจโฉโอ้โหโอ้โห เอ้ยอะไรออกมาเป็น
โจหวัง มือเจ้าสกปรกขนาดนี้อย่ามาแตะดาบของข้า
โอ้ลกซุน โอ้โหได้ลกซุนมาครับซึ่งโอเคความจริงไม่เกลือเลยเนี่ยเพราะว่าลกซุนนี่ระดับ12นะฮะ ธรรมดาที่ไหน โอเคโอ้ยแต่แบบ เอ้ย หรือจะตัดอีกแพ็คหนึ่งดี มันยังไม่หมดอ่ะ เมื่อกี้เราเริ่มมี 16,000 หรือ 12,000 พอ <laughs> เมื่อกี้มัน 13,000 ไหมเราเปิดไปประมาณ 13,000 ใช่ไหมครับมัน900บวกกับอีกเนี่ยประมาณอีก4แพ็ค อ่ะพอละเดี๋ยวเหลือทองไว้บ้างนะครับเดี๋ยวผมอุตส่าห์เติมมาเดี๋ยวหมดไม่ต้องไปเติมเพิ่มอีก <laughs> ต้องไปเติมเพิ่มอีกนะโอเคครับยังไงก็ประมาณนี้ก็มันก็ออกส้มเรื่อยๆอยู่นะครับเมื่อกี้สรุปคือเราได้อะไรมาบ้าง เตียวหุยนะฮะซิหลงอีก1ตัว แล้วก็ลกซุนเพิ่มมาอีก1เดี๋ยวเอาไว้อัพขั้นนะครับต่างโต๊ะ จริงๆก็ถือว่าโอเคเลยนะฮองตงนะครับระดับ10อุยเอียนไตเกียว2หัวโต1ประมาณนี้ ถือว่าโอเคถือว่าผ่านถือว่าโอเคอะเพราะว่าเราได้ระดับ12มากี่ตัววะ2ตัว3ตัวดิโอ้โหเพราะว่าเราได้ทั้งต่างโต๊ะทั้งลกซุนแล้วก็เตียวหุยบอกก่อนนะทุกก๊กทุกกองในเกมนี้เนี่ยมันมีการจัดเด็กการจัดตัวละครที่มีจุดเด่นที่แตกต่างกันดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราประยุกต์ใช้ให้มันถูกต้องเนี่ยเวลาเราไปลุยด่านที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็แสดงประสิทธิภาพออกมาได้แตกต่างกันนะฮะอ่ะ วันนี้ก็พามาดูแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อย่างที่บอกไปอยากจะเติมสนับสนุนหรือว่า เอ้ยเติมมาไหนคุ้มนะครับก็วันนี้ได้แนะนำไว้แล้ว ลิงก์โหลดเกมอยู่ด้านล่างใครยังไม่ลองผมบอกจริงๆเกมนี้สนุกมาเล่นด้วยกันแล้วเดี๋ยวผมกลับมาจาก ตอนไปต่างจังหวัดเนี่ย สักอาทิตย์หน้านะครับอีก 4-5 วันเดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวเราจะมา live stream เล่นกันต่อว่าผมทำปั้นตัวไปถึงไหนแล้วแล้วก็ทีมไหนเหมาะกับการลุยด่านไหนบ้าง ยังไงวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม OMG นั่นเอง บ๊ายบาย